สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาทำเมนูง่ายๆ เอาไว้ทานเล่นที่บ้านวันหยุดกันนะครับ นั่นก็คือเมนูปีกไก่ทอดนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวปีกกลางนะครับผม นำส้อมเนี่ยมาจิ้มๆ หนังให้ละเอียดได้เลยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับผม วันนี้ใช้ประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่โถภาชนะนะครับ เตรียมหมักด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับผม ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็รสดีรสไก่ แล้วก็น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ปริมาณก็กะๆ เอาได้เลยนะครับผม จากนั้นก็ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ พักเตรียมไว้ มาเตรียมแป้งทอดกรอบกันนะครับผม ใส่ตัวแป้งแห้งเนี่ยลงไปในโถภาชนะเตรียมเอาไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะตามด้วยตัวน้ำเย็นนะครับผม ใส่น้ำเย็นลงไป ตีแป้งให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับ จากนั้นก็พักเตรียมไว้ครับผม นำปีกไก่ที่เราหมักไว้แล้วเนี่ยลงไปคลุกกับแป้งเปียกก่อนนะครับ จากนั้นก็นำมาคลุกด้วยแป้งแห้งต่อได้เลยนะครับผม ทำไปเรื่อยๆ จนมันครบนะครับ ใส่โถภาชนะแล้วก็ปิดฝานะครับ แนะนำให้ใส่เป็นทัพเปอร์แวร์นะครับ เวลาที่เราคลุกแป้งเนี่ยมันก็จะไม่เลอะมือเราด้วยนะครับผม จากนั้นก็เขย่าไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ให้ตัวแป้งกับตัวเนื้อไก่เนี่ยเข้ากันดีนะครับผม ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ภาชนะพักเตรียมไว้ได้เลยนะครับผม เตรียมที่เราจะนำไปทอดนะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับผม ใส่ตัวน้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนไฟแดงนะครับผม เมื่อน้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆ ใส่ไก่ของเราลงไปทอดได้เลยนะครับ ทอดใช้ไฟกลางค่อนไฟแดงนะครับผม แนะนำให้ใส่น้ำมันเยอะๆ นะครับ เพื่อที่ว่าตัวเนื้อไก่ของเราเนี่ยจะได้สุกทั่วๆ กันนะครับ แล้วก็จะทอดไปเรื่อยๆ เลยนะครับผม ค่อยๆ กลับด้านมันด้วยนะครับ ทอดด้านละสักประมาณ 7-8 นาทีก็ได้นะครับ เพราะว่าไก่เราไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะครับ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ จนแป้งของเราเริ่มสุกดี ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบสูตรคลุกไก่แบบนี้ก็ลองไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ